สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมและเกมครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม Land Online กับเซิร์ฟกับปาแลนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าไอเทมอะไรที่ควรจะซื้อตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้กันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อบัตรต่างๆก่อนนะครับ อ่านะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ซื้อเลยนะครับก็คือบัตรเพิ่มความจุของเป้นะครับเฮ้ยทำไมต้องซื้อด้วยมันได้อะไรนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้บัตรเพิ่มความจุของเป้เนี่ยมันทำให้กระเป๋าช่องเก็บของคุณเนี่ยมากขึ้นนะครับยิ่งคุณเลเวลหนึ่งเนี่ยยิ่งต้องใช้เลยเพราะว่าในกรณีที่คุณจะทำ quest ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเนี่ยของมันได้เกินจำนวนในคลังของคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำ quest คุณต้องซื้อนะครับไอ้เพิ่มความจุของเป้เนี่ยมันสามารถซื้อได้ทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะครับก็คือสามสิบบาทนั่นแหละถ้าไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดปลอดภาษีครับก็จะถูกลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้าจะไม่ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก็ไปซื้อในตลาดก็ได้นะครับมีคนตั้งร้านขายในราคาที่เป็นเงินในเกมนะครับเป็นเขาเรียกไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเงินอะไรขอเรียกเงินในเกมแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะเติมนะก็สามารถขยายได้โดยการเอาเงินในเกมไปแลกเป็นไอเทมนี้ได้เช่นกันนะครับอ่ะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของกล่องต่างๆนะครับถ้าใครอยากจะ boost level หรือว่าอยากเลเวลไวๆตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นกล่องเคซี่นะครับกล่องเคซี่เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือตีไวและตีเร็วถามว่าเฮ้ยทำไมผมไม่แนะนำเป็นกล่อง อี เอส พี ใช่ไหมเพราะมันไม่มีขายไงถ้ามันมีขายผมก็จะแนะนำนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับกล่องเคซี่นะครับคือมันเหมือนเป็น bonus time อะคนดูเวลาเราใช้กล่องเลยตีไวเดินไวก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มเล่นใหม่นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะผมไม่แนะนำนะครับเออแล้วพอดีผมมีกล่องเคซี่ด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตตีมอนให้ดูก่อนนะครับเผื่อคนไม่รู้จักกล่องเคซี่นะครับ เนี่ยตีช้ามากเลย ก็วิธีใช้นะครับก็วางที่พื้น กด spacebar รอบหนึ่งอ่า เนี่ยเดินไวขึ้นแล้วนะครับตีไวเห็นไหมตีไวเลย อันนี้ก็คือคุณสมบัติของกล่องเคซี่ครับผม มาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของไอเทมเพิ่มประสบการณ์นะครับอันนี้ง่ายๆเลยก็คือไอเทมคูณ อี เอส พี ของท่านผู้ชมนะครับถ้าผมแนะนำเลยนะครับซื้อไปสองอันเลยนะครับเป็นอันสีเขียวกับอันสีแดงนะครับ อันสีเขียวจะเป็นสร้อยอันสีแดงจะเป็นกำไลนะครับถ้าซื้อใส่สองอันคู่กันนะครับ อี เอส พี ก็จะคูณ สี่จุดห้า เท่านะครับอันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบอยาก boost level นะครับ ต้องซื้อนะครับต้องซื้อย้ำว่าต้องซื้อเลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเล่นจำนวนเท่าไหร่นะครับก็ซื้อตามจำนวนที่เราเล่นนะครับอย่าไปซื้อเกินนะซื้อเกินมันก็จะเปลืองๆหน่อยแต่ว่าถ้า แบบ เล่นวันหนึ่งเต็มๆก็แนะนำเป็นหนึ่งวันเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของไอเทมเพิ่มประสบการณ์นะครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะถ้าคนที่แบบอยากจะ อี เอส พี เยอะๆเนี่ยต้องอันนี้อยู่แล้วนะครับ มาในหัวข้อสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับหัวข้อสัตว์เลี้ยงนี้สำคัญมากๆมากๆมากๆที่สุดเลยนะครับที่ผมจะแนะนำเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องมีนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตตอนที่ผมมีสัตว์เลี้ยงกับไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงผมจะมี skill ประมาณนี้คนดู นี่ครับเป็นฟื้นฟูสภาพกับคัมภีร์พักใจนะครับ ก็คือเป็นสายเร่งเลือดเร็วนะครับ เอาตอนไม่มีก่อนไหมเอาตอนไม่มีก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาสัตว์เลี้ยงออกก่อนนะครับ ผมจะทำการใช้ skill รัวๆเลยนะคนดู อ่ะปุ๊บ คุณดู mana นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ mana ตอนนี้ลดอยู่นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมตอนนี้แทบจะไม่เด้งเลยนะครับ mana แต่ถ้าผมทำการเปิดสัตว์เลี้ยงเมื่อไหร่ปุ๊บ ดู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  นี่แหละครับก็คือคุณสมบัติที่ควรจะซื้อนะครับ อันนี้แค่เป็น skill skill หนึ่งนะคนดูถ้าเราไปเปิดดูครับในหัวข้อตัว U เนาะแล้วก็หัวข้อสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า มันจะมีหลาย skill มากนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราประยุกต์แบบไหนใช้อะไรบ้างนะครับ ถ้าผมแนะนำใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตกดตัว L ก่อนนะครับ ผมจะแนะนำเป็นคัมภีร์พักใจนะครับคัมภีร์ฟื้นสภาพ คัมภีร์แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็คัมภีร์กันกระสุนนะครับ แล้วก็คัมภีร์สถิตนิรันดร์สามารถซื้อตามผมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นและต้องใช้ทุกอันนะครับ อ่า แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ย อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนนะครับ เป็นพวกลิงนกฮูกไก่แจ้ไดโนเสาร์หมาจิ้งจอกนางฟ้า นายฟ็อกเก้าหางมังกรฟ้าเสือดำก็อยู่ที่ว่าเราชอบในลักษณะไหน แต่ละตัวไม่ต่างกันเลยใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอออยู่ที่ว่าเราชอบแบบแบบไหนนะครับ อ่ะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ skill สัตว์เลี้ยงเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แนะนำนะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้บัตรคู่สัตว์เลี้ยง ซึ่งอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ บัตรคู่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจำเป็นต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเวลาคุณใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยครับ เดิมทีถ้าคุณไม่ซื้อบัตรคู่สัตว์เลี้ยงเนี่ย skill ของสัตว์เลี้ยงใช้ได้แค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้จำเป็นมาก ถ้าคุณอยากแบบโกงกว่าคนอื่น โกงกว่าชาวบ้านนะครับ ก็ซื้อบัตรคู่สัตว์เลี้ยงมานะครับ วิธีใช้ผมสอนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ให้นะครับ อ่ะ พอเราซื้อมาเรียบร้อยใช่ไหมครับ ทีนี้สัตว์เลี้ยงเราก็จะใช้ได้สอง skill แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเอออยากใช้แบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ต้องใช้ต้องใช้คนดูอันนี้จำเป็นมากๆนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็บัตรคู่สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ skill สัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นเนาะ อันนี้ก็หัวข้อประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของ point ออนไลน์นะครับ อันนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถออนไลน์นะครับ แล้วก็รับ point มาแลกเป็นอาหารกระป๋องได้ อันนี้สอนไปแล้วเดี๋ยวขึ้นตัว i ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อาหารกระป๋องเนี่ยมันเอาไว้ทำให้เพิ่มเลือดสัตว์เลี้ยงครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงอ่ะไม่สามารถโดนตีได้นะครับ แต่ว่าเลือดมันจะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออ เราต้องมีอาหารให้มันเพื่อที่ให้เราใช้สัตว์เลี้ยงได้ต่อนะครับ ถ้าใครไม่มีอาหารสัตว์เลี้ยงคุณจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ในหัวข้อของสัตว์เลี้ยง ราคาอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่ายิ่งออนไลน์มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้ point ออนไลน์มากเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบใจกดไลค์ กด subscribe กับช่องรักเกมเป็นกำลังใจให้ช่องรักเกมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบาย